สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวยครับผมมาสาชีหาครับ
และดิฉันสรณฐาหัตถศิลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับอิ๋วกับคุณใหม่อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะเรามาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนค่ะ คนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนที่รักรถนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลารถเราเปรอะเปื้อนเนี่ยอยากจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ มาช่วยในการขจัดคราบค่ะ วันนี้จอยแอนคอยของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Be Clean ค่ะ แต่ว่าจะดียังไงแล้วก็จะช่วยรักษารถของท่านได้ยังไงนั้น เราต้องไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณนิธิและคุณจิรปียาจันทผัวสิริสินค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยผมต้องถามเลยนะฮะว่าความเป็นมานะฮะของไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวล้างรถตัวนี้นะครับเริ่มต้นมันแบบเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวล้างรถของเราเนี่ยเราถูกออกแบบมาเพื่อให้จัดการกับคราบสกปรกในรถ
ค่ะ
ครับ
ได้อย่าง สะอาดนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่มี คุณภาพที่สูงมาก
ครับ
เราจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะถูกๆ
อืม
อย่างที่เราเคยพบเจอในบ้านหม้อบ้างวรจักรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาติดป้ายราคาหรือว่า ตัวฉลากอะไรต่าง
อาจจะสรรพคุณเกิน
ครับ
ใช่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญเขาติดให้เราอ่านไม่ออกครับ
จริงอืม
แสดงว่าสินค้าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยหรือเปล่า
แน่นอนครับนั่นคือโจทย์เลยว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำสินค้าที่มีคุณภาพที่สูงกว่าท้องตลาด
อืม
ค่ะ
2-5 เท่า
และใน
อืม
นะครับ
ราคาที่ไม่แพง
ต้องเรียนว่าสินค้าที่เรานำเสนอนี้
ค่ะ
ไม่สูงจากท้องตลาดเลยยก
ครับ
อืม
ตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อืมยังไงฮะ
ค่ะ
อย่างของแม็กไวของอเมริกานะฮะ
อืม
ตัวผลิตภัณฑ์ล้างรถของแม็กไวเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท
ครับ
ค่ะ
ต่อ1แกลลอนอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะขวด 1ลิตรนะฮะแต่ของเรามีราคาอยู่เพียงแค่399บาท
ค่ะ ค่ะ
อื
เท่านั้นเอง
อ๋อ
ม
นะฮะ
คือจะอยู่ในคุณภาพที่เท่ากันแต่ในราคาที่
ใช่ครับ
drop ลงมากว่า
แน่นอนครับเพื่อคุณ
คือผู้บริโภคสามารถหาซื้อใช้ได้ง่ายๆ
แน่นอนครับนั่นคือประเด็นเลยว่าเราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย
อืม ค่ะ
ให้ดีขึ้นในขณะที่เราจ่ายน้อยลง
ครับ
อ
อืม
แต่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น
ืม
แล้วจ่ายน้อยลงอย่างเงี้ยแล้วคุณภาพสินค้าในวัตถุที่ใช้เนี่ยนะฮะในสารประกอบเนี่ยมัน
อืม
ครับ
จะดีเท่ากับของแพงๆที่เขาคิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ ครับแน่นอนครับต้องเรียนว่าอย่างนี้จริงๆแล้ววัตถุดิบหรือว่าในส่วนของสารเคมีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันมาจากแหล่งเดียวกัน
อืม
แต่อย่างเราเรียนง่ายๆอย่างผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามา ภาษีเอย tax ต่างๆที่เราต้องแบกรับเนี่ย
ครับ
อือฮึ
มันค่อนข้างจะสูงหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของเครือข่ายต่างๆยกตัวอย่างก็คืออย่างของตัว
ค่ะ อืม
A ที่เรารู้จักกัน
ค่ะ
อืม
นะครับนั่นก็คือว่าเขามีระบบที่ต้องต่อเนื่องกันซึ่งนั่นหมายความว่าตัวผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริงอยู่
อืม อ
อืม
นะครับในขืณะที่
ม คืออาจจะบวกด้วยค่าการตลาดด้วยค่าโฆษณาอื่นๆด้วยแต่ของเราเนี่ยเราประหยัดงบตรงนั้นโดยนำตัวต้นทุนที่จะไปใช้ตรงนั้นเนี่ยมาเติมอยู่ในวัตถุดิบที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพ
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูก
อืม
แล้วก็อยู่ในเกรดที่สูงขึ้น
ต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ถามนิดหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาในวันนี้นะคะมีตัวอะไรกันบ้างคะ
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวให้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเราแนะนำดี
ครับ
ค่ะ
กว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นหลักๆเลยนะคะในส่วนของการทำความสะอาดรถเนาะ
<laughs> ฮะ ครับ
ค่ะ
ยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
อาต้องล้างรถบ่อยแต่ถ้าไป
ใช่ต้องล้างบ่อย
ล้างที่ Car Care ค่อนข้างจะเปลืองสตางค์มากนะ <chuckles>
ใช่ค่ะแล้วก็ความรู้หนึ่งที่จริงๆเนี่ยถ้าคนรักรถจริงๆจะทราบว่าการเข้า
ค่ะ ค่ะ
car care บางครั้งเนี่ยมันก็มีไม่เกิน1ปีค่ะเราจะเห็นสภาพหลังการเข้า car care มา
มันเป็นยังไง
ยังไงคะมัน
ว่า
ครับเป็นไงครับ
เป็นยังไง
มันจะเป็นรอยขีดข่วน
อ๋
เหมือนขนแมวอย่างนั้นเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องค่ะอย่างนั้นเลย
อ
คือจริงๆ Car Care เนี่ยเขาไม่ได้ละเอียดหรือว่า
นะคะ ใช่
ไม่ได้ถนอมรถเราเนี่ย
ด้วยความที่พนักงานเขาก็ต้องรีบทำรอบใช่ไหม
อื
อืม
คะในการล้างเราสังเกตด้วยตัวเองได้เลยเวลาเรา
ม
คือในเรื่องของการระมัดระวังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเราดูแล
ไปเข้า อะฮะ ใช
อืม
รักษารถของเรา
่
อืม
เอง
ๆจริงๆเป็นทางเลือกของยิ่งคนที่เพิ่งมีรถคันแรก
ครับ
อืม
ค่ะ
นะคะจริงๆอยากแนะนำถ้าเจียดเวลาได้อยากให้ล้างเองดีกว่า
ครับ
อ๋อ
นะคะเริ่มต้นหลักๆในการดูแลรถเนี่ย
อืม
แต่ละแบรนด์อาจจะมีผลิตภัณฑ์หลายตัว
ค่ะ
ในการแยกการดูแลรถนะคะแต่อันดับแรกยังไงก็หนีไม่พ้นการทำความสะอาดก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์การล้างรถ
อ
ครับ
นะคะ
า
ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ
ก็ที่ครับผม
ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ Be Clean นะคะซึ่งจะเป็นแชมพูล้างรถ
ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องจับให้ก็ได้ค่ะ
อันนี้
ได้ครับ
ครับ
อันนี้จะขนาด1ลิตรนะคะ
ค่ะ ค่ะโอ
ครับ
ในส่วนของการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์อื่นเลย
เค ค่ะ
ครับ
นะคะ
ทีนี้ลักษณะในตัวของส่วนผสมข้างในของเขาเนี่ยค่ะที่บอกว่าของเราเนี่ยมีความเป็นพรีเมียมกว่า
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ในท้องตลาดทั่วไปทีนี้ในเรื่องของวัตถุดิบของเราเนี่ยตรงนี้ผลิตในเมืองไทยไหมคะ
อือฮึค่ะ
ผลิตในเมืองไทย
แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบที่ได้นี่คือจากบ้านเราไหมหรือว่ามีการนำเข้ามาหรือยังไง
อืม
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับวัตถุดิบส่วนหนึ่งเนี่ยต้องนำเข้ามาครับเพราะว่าเกรด
ค่ะ อืม
พรีเมียมของบางตัวเนี่ยต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพสูง
อืม
อืม
ซึ่งบางทีบ้านเรายังผลิตไม่ได้
อา
นะครับอันนั้นต้อง
ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นคือต้องยอมรับความจริงตรงอย่างหนึ่งว่า
อืม
อืม
บางทีเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่เมืองนอกที่เขาว่าของเขาดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขามีสารเคมีที่ดีกว่า
ดีกว่า
อืม
นะครับซึ่งเราต้องนำเข้าตัวนั้นนะฮะซึ่งเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
ไม่มี
อา
เพื่อมาผสมเพื่อให้เกิดคุณภาพที่
อืม
สูงเทียบเท่าของเขาแต่ว่า
อืม
สรุป
ฮะ
ครับสูตรที่เป็นสูตรของเราเอง
ใช่ใช่ครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ว่าเราซื้อทุกตัวที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
แล้วก็อยู่ในวรจักรหรือบ้านหม้อเนี่ยฮะ
อืมอือฮึ
ครับ
มาทดสอบครับ
อืม
เพื่อเปรียบเทียบก่อนที่เราจะผลิตเป็นแบรนด์นี้ออกมา
อืม
ทีนี้น้ำยาล้างรถนะคะเวลาปกติทั่วไปบางท่านก็บอกว่าเวลาล้างแล้วเนี่ยมือแบบ
ครับ ครับ ครับ
มีปัญหาบ้าง
มือเปื่อยมือ
เหี่ยว
ต้องใส่
จะแบบสารเคมีฮะมันจะลอกๆใช่ไหมฮะ
โอเคโอเค
ต้องใส่
นึกภาพออกไหมฮะ
โอเค
ถุงมือใส่
ครับ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยของตัว Be Clean เนี่ย
ครับ
จะประสบปัญหาในเรื่องเหล่านั้นไหม
อ้อ อย่างงี้ครับ
ตัวนี้ง่ายมากนะคะ
อืม
ให้สุภาพสตรีครับ
เพราะว่า โดยส่วนตัวเป็นคนล้างรถเอง
ครับ
อา
นะคะ จะเข้า Car Care ก็ต่อเมื่อเราไปลุยโคลนหนักๆแล้วเรา
ค่ะ
อืม
ไม่มีแบบว่าต้องอัดฉีด
ครับ
อ
ด้านล่าง
ครับ
าๆๆ
ถ้าแบบอย่างเนี้ยเราสามารถล้างเองได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ง่ายมากในการล้างก็คืออย่างถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยใช้แค่ฝาเดียว
อืมผสมน้ำ
ผสมน้ำใช
ผสมน้ำครับ
ป่ระมาณ
1 ถังครับ
ประมาณ 1
1
1 ถัง
ถังค่ะ 1
ถัง
อืม
ถังกระป๋องหิ้วเราทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะแต่จุดเด่นของ
ครับ
Be Clean ในส่วนของแชมพูล้างรถคือถ้าเราซื้อเครื่องแรงดันนะคะ ฉีดน้ำที่ทั่วไปเนี่ยถ้า
อื
6 บาร์ขึ้นไปเนี่ยของเราล้างเป็นโฟมได้เลย
มๆๆ อ๋อ
อืม
นะคะ
คือไอ้ตัวน้ำยาฝาเดียวสามารถทำเป็นโฟมได้
ใช่
ใช่ครับ
เลยโอ
ใช่ล้างเป็นแบบโฟมได้
้
ครับ
เลย แล้วก็ข้อสังเกตจริงๆน้ำยาล้างรถเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ลองใช้เอง แล้วความรู้สึกที่สัมผัสเนี่ยจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองมากกว่าคำพูดด้วยอีก
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ตัวเนื้อแชมพูเป็นสีอะไรคะอัน
อ่าฮะ
สี
นี้
สีขาว
ขาวครับ
สีขาวคือไม่ได้
ค่ะใช่
สีขาวขาวใส
มีสี
ใช
เลยนะครับ
อะไรจะ
คือมัน
่
อืม
ออกแนวเป็นโฟมๆฟองๆหน่อยหรือ
อือ
ช
เปล่าฮะ
ฮึ
ต้องเรียนว่าอย่างงี้จริงๆแล้วน้ำยาเราเนี่ยจะเป็นสีใส
ครับ
แต่เมื่อผสมกับน้ำ
อืม
นะครับจะมีฟองขึ้นมา
อืม
ด้วยการที่เราผสมเพื่อให้เกิดความนุ่มนวล
อืม
ครับ
หรือลื่น
เวลาล้างจะได้ง่ายสะดวกขึ้นแล้วก็อาจจะตัวฟองเนี่ยทำให้การล้างรถเนี่ยสนุกขึ้น
เวลาล้าง ใช่ครับถูกต้อง ครับ
ใช่
อื
ครับ
แล้ว
อืม
ม
คือ
ก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ ก็คือในส่วนของการเมื่อเราล้างนะคะ ฟองเยอะก็จริงค่ะ
ค่ะ
สังเกตไหมบางที เราคงลองน้ำยาล้างรถมาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ
ค่ะๆ
ถ้าส่วนหนึ่งที่เขาเรียกสารเคมีตกค้าง
อา
อืม
มันจะเป็นดวงขาวๆขาวๆ
เป็นจุดๆครับ
เป็น
อ๋อเป็นจุด
เหมือนหยดน้ำ
จุดๆๆๆนะคะ
เป็นคราบ
ครับ
เวลาเราเช็ดเราจะรู้สึกได้เลยเนี่ยคือการที่เราล้างน้ำแล้ว
อืม
อืม
น้ำยาล้างรถทั่วไปล้างไม่หมด
อืมอืม
ครับ
นะคะแต่ตัวนี้ล้างน้ำง่ายมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ทีนี้ถามนิดหนึ่งค่ะว่าในตัวน้ำยาล้างรถเนี่ยเวลาถ้ามีสารเคมีหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ดีกับรถเนี่ย
ครับ
ส่งความเสียให้กับรถยังไงบ้างคะสีรถใช่ไหมคะ
สีรถครับ ต้องเน้นไปที่สีรถเลยว่าจะซีดลงเร็วขึ้น
มัน มีพวกน้ำยาล้างรถไหนฮะที่แบบกัดสีหรือทำให้สีเพี้ยน
อ้อมีครับมีครับต้องเรียนว่าอย่างงี้
หรือว่าแบบสีพังไปเลย
เรียนว่าบางยี่ห้อเขาใส่ตัว solvent น้ำมัน
อืม
อันนี้มันทำอะไรฮะ
มันไว้สำหรับทำให้ดูวาวๆอะครับ
อืมดูเงา
อ่าอ๋อวิงวิงวาวาฮะ
เพราะ
ล้างเสร็จแล้วดูเงา
เหรอฮะ
<laughs> ใช่ครับ
อะไรอย่าง
ครับ
แต่ถึงที่สุดปุ๊บด้วยความที่น้ำกับน้ำมันเนี่ยมันไม่เข้ากัน
งี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เขาจะแยกชั้นกันอยู่
อืม
เวลาโดนแดดปุ๊บเนี่ยด้วยความที่น้ำมันเนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะกว่า
อืม
น้อยกว่าน้ำเนี่ยมันจะลอยหน้า
ครับ
นะครับน้ำระเหยออกไปปุ๊บเขาจะทิ้งคราบน้ำมันให้เราเห็น
อืม
อื
อืม
นั่นก็คือเป็นดวงๆที่เรา
ม
อ๋
อืม
เห็นนั่นแหละครับนะฮะ
อ
ซึ่งตัวของ Be Clean นี้จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเลย
อ๋อ
แล้วกล้ารับประกันว่าเมื่อท่านเอาไปใช้แล้วถ้าไม่เงาวาววับอย่างที่ต้องการในครั้งแรกที่ล้าง
อืม อืม
เรารับประกันคืนเงินให้ครับ
อืม
คือพิสูจน์ผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
ใช่ครับนะฮะ
ค่ะทีนี้ในตัว Be Clean ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาต่างๆเกี่ยวกับผู้ใช้เนี่ยถ้าใช้ไปเนี่ยไม่เจอแน่นอน
อือฮึ
ครับ
ไอ้ประเภทคันมือ
อืม
อืม
เกิดอาการเขาเรียกสารเคมีตกค้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม มือลอกอย่างเงี้ยฮะ
ต ต้องเรียนว่าไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราเน้นเลยว่าสินค้าทุกตัวของ Be Clean ต้องเป็นไบโอเคมี
อืม
คือไม่มีเคมี
เป็นสารธรรมชาติ
สารธรรมชาติ
อ๋อ
ครับ แล้วก็เน้นตรงที่ว่าสารที่ย่อยสลายด้วยน้ำครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรียนอย่างนี้
ทีนี้อย่างคราบสกปรกต่างๆอาทิเช่นมูลนก
ครับ
อืม
ยางมะตอย
ครับ
โคลนดิน
โคลนทุกอย่างเนี่ย
ครับครับ
แมลงนะฮะ
แมลงที่เวลาเราเดินทางต่างจังหวัดแล้วชอบมา
ครับ
ใช่
เกาะโคมไฟหน้ารถเรา
นั่นคือความน่ารำคาญของเราเลยล่ะ
อา
ตรง
นะครับ
อัน
นี้นี่มาช่วยยังไงได้มั่งฮะ
โอ้ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดหรือว่าเกี่ยวกับรถเนี่ยที่ Home Car Care เนี่ยของเราจะมีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
3 ส่วน ก็คือในส่วนของแชมพูล้างรถ
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีตัวขจัดคราบฝังแน่น
อืม
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับที่
อา
คุณใหม่
ครับ
อ๋อแต่ไอ้ตัวแชมพูเนี่ยคือเบสิกไปก่อน
นะครับ คือ ใช่ครับนั่นคือล้างทั่วไปครับคือพวกนั้นจะล้างพวกฝุ่น
อืม
อืม
พวกออกไซด์ในอากาศ
อา
หรือว่าพวกเขม่าต่างๆใช่
แต่เรายังมีตัวอื่นๆอีกที่จะช่วยในเรื่องนั้นโดยตรงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเขาจะแยกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน
อืมๆยังไงบ้างคะ
ก็คือภายในตัวหนึ่ง
ครับ
อา
ภายนอกตัวหนึ่ง แล้ว
อะฮะ
อืม
ก็ยางอีกส่วนหนึ่ง 3 ส่วนด้วยกัน
อ๋อ
แต่ของ P Clean เนี่ยจะมีแค่ 2 ส่วนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็คือทำความสะอาด
ค่ะ
อืม
กับเคลือบบำรุง
อ๋อ
ซึ่งทั้ง2อย่างสามารถใช้ได้ทั้งภายในภายนอกและยางในหนึ่งเดียว
อ
อื
ครับ
ืมคือเป็น
ม
two in one
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะต้องเวลาการล้างรถเนี่ยเราฝึกให้เป็นกิจกรรมในความสนุกที่เกิดขึ้นในครอบครัวดีกว่า
ใช่ค่ะอือฮึ
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
รวมถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะต้องรักษาสภาพสีรถของเราด้วยอย่างคุณหมายเป็นคนรักรถมากนี่ปกติชอบใช้บริการ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ <chuckles>
Car Care นะคะ
ครับครับ
ครับ
ต้องลองเอาไปล้างเองที่บ้านดูนะคะเพราะว่าบางทีใช้ไปนานๆเนี่ย
อืม <chuckles>
<chuckles>
ใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะบอกว่าเกิดรอยขนแมวบางที
<chuckles>
ใช่ครับ
รถราคาหลายๆล้าน
ตั้งหลากล้านบาท
ใช่
นะ
ครับ
ค่ะ
อืมเราต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ด
ใช่ครับถูกต้อง ถูก
ถึง
ี
ต้องครับ
ในส่วนที่บางท่านเนี่ยไม่มีเวลาล้างเองจริงๆนี่เราเห็นใจเพราะคนที่
ค่ะ
ครับ
ยุคนี้ทำงานเยอะมากแต่
ค่ะ
ครับ
ก็ควรจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีติดรถไป
ครับ
เพื่อให้เขาเอาของเราเนี่ยแหละล้าง
อืม อ๋
ใช่ครับ
เราไปให้เขาล้างให้แต่ว่าเราบอกล้างอันนี้ให้เรานะ
อ
อือ
อืม
อะไรอย่างงี้เราสามารถเลือกได้
ฮึๆ
อืมแล้วตัวนี้มันช่วยในเรื่องของรอยขนแมวได้ยังไงคะ
นะคะ
ได้ครับ
ถ้าในส่วนของคราบหนักๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวที่2ที่ช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือในส่วนของน้ำยาขจัดคราบฝังแน่น
อ๋อ
ครับ
นะคะ
อางั้นก่อนที่เราจะไปเข้าถึงตัวนั้นเดี๋ยวยังไงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราขอไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ค่ะ
ครับ ขอบคุณ